สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแกงขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กตากแห้งนะคะเพื่อนๆที่เย็นนี้ต้มแล้วนะคะเพื่อนๆเอ่ออันนี้ก็คือกะทินะคะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ เป็นเครื่องแกงพะแนงกับแกงเผ็ดนะคะ ปนกันนะคะ ผสมกันนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เครื่องแกงนะคะ แล้วก็จะมีขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กแห้งที่เจนนี่ต้มแล้วนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเจนนี่เจนนี่จะเอาขี้เหล็กตากแห้งมาให้ดูนะคะ เครื่องปรุงไม่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆมี ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ คือรสชาติอาหารนี่เราชอบแบบไหน เราก็เติมแบบนั้นไปเลยนะคะ ความอร่อยของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจนนี่จะ เบาไฟลงแป๊บหนึ่งนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ปลาปลาแห้งนะคะเพื่อนๆแกงขี้เหล็กของเราก็คือจะใส่ปลาแห้งนะคะ อ่ะ เราเราจะมาเอายานิดย่างปลาซาบะนะคะเพื่อนๆนี่คือปลาแห้งของยานิดนะคะเอ่อปลาย่างนะคะ เป็นปลาย่างนะคะ เพิ่งออกจากเตาอบเตาย่างใหม่ๆเลยนะคะเพื่อน สวยงามนะคะ ย่างแบบเอ่อเป็นเนื้อปลาซาบะเป็นเนื้อฟิเลนะคะ ห้าชิ้น อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำเครื่องแกงให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คิดว่าเยนนี่ใส่เครื่องแกงมากเกินไปนะคะ อะไรก็ตามที่มันมากเกินไปก็ใช่ว่าจะอร่อยนะคะเพื่อนต้องใส่ให้พอดีนะคะ อย่างนี้ก็ตักออกนิดนึงนะคะ เพราะเพราะเพราะว่าเขาจะเค็มเครื่องแกงนะคะ ใส่เยอะเกินไป ตอนเจนนี่เทเครื่องแกงลงไปคือเขาหล่นลงไปนะคะเพื่อน นี่ก็จะแกงเครื่องแกงให้หอมนะคะ เป็นแกงกะทินะคะ แกงแกงกะทิขี้เหล็กนะคะเพื่อนอันนี้คือ เอ่อ เข้มข้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ขี้เหล็กลงไปนะคะ ปลาแห้งเอ่ยปลาย่างสวยงามมากค่ะเพื่อนๆสวยมากๆเลยนะคะเป็นปลาซาบะนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นขี้เหล็กที่เยนนี่ต้มนะคะต้มสองน้ำนะคะ ความขมนะคะถ้าต้มน้ำคนที่ชอบขมมากๆก็ น้ำเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆอันนี้คือ ขี้เหล็กที่ตากแห้งแล้วก็เอามาต้มนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเป็นใบๆเป็นชิ้นๆแบบสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเยนนี่จะไปเอาขี้เหล็กที่ ที่ตากแห้งมาให้ดูนะคะว่าเขามีลักษณะแบบไหนนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆขี้เหล็กตากแห้งนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพี่สาวของยายนิดนะคะพี่หนูเขาเป็นคนตากให้นะคะเพื่อนๆเอา เอาไปลวกนะคะประมาณ ต้มแป๊บๆนะแล้วก็เอาไปตากนะคะตากใส่กระด้งนะคะตากแดดนะคะ เขาก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้เลยนะคะดอกก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆไม่ว่าเป็นดอกหรือเป็นใบนะคะเอามาตากแห้งได้หมดเลยนะคะ จะเห็นเป็นชิ้นๆเลยนะคะเพื่อน พอพอเราจะเอามาต้มนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาลงไปในน้ำเดือดๆเลยนะคะเพื่อนเขาก็จะ กลายสภาพมาเป็นแบบนี้นะคะนิ่มนะคะเพื่อน ความขมก็เอาตามที่เราชอบนะคะชอบขมมากก็หนึ่งน้ำนะคะต้มหนึ่งน้ำนะคะ ถ้าขมน้อยก็สองน้ำนะคะเพื่อนๆไม่ขมเลยก็สามน้ำนะคะ อันนี้อันนี้ต้มสองน้ำนะคะเพื่อนๆดูนะคะออกมาเห็นไหมคะมีดอกมันด้วยนะคะดอกดอกขี้เหล็กนะคะเพื่อนดอกขี้เหล็กก็ได้นะคะ เขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนขี้เหล็กสดๆเลยนะคะเพื่อนรสชาตินี้ก็ ยังได้แกงหลายรอบแล้วแต่ยังไม่เคยแกงกะทินะคะเพิ่งมาแกงครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆแกงกะทินะคะ ดูดูความ ความแห้งของเขาต้องตากให้แห้งนะคะเพื่อนๆแดดบ้านเรามันมันมันดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆแป๊บเดียวก็แห้งนะคะ แห้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเป็นขี้เหล็กแห้งๆอย่างนี้เลย แต่สภาพออกมาแล้วก็ถ้าต้มก็จะเหมือนขี้เหล็กสดเลยนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะเอาขี้เหล็กใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่นี่นะคะวันนี้ก็มืดฟ้ามืด หิมะนะคะเหมือนหิมะจะตกนะคะเพื่อนๆอุณหภูมิวันนี้นะคะลบสิบสององศานะคะตอนนี้อุณหภูมินะคะ ลมแรงมากก็หิมะใบไม้เขาก็จะร่วงบนหิมะนะคะเพื่อนๆ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ถ่ายในหน้าต่างนะคะก็จะเห็นออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็จะมีลมนะคะลมแรงนะคะ เอาบรรยากาศหิมะมาให้ดูด้วยค่ะ ท้องฟ้าก็จะมืดนะคะวันนี้มืดนะคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงนกไหมคะ อย่างนี้ก็จะใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ไม่ได้แกงหมดนะคะไม่ใส่หมดนะคะอันนี้ก็จะดูตามตามปริมาณความเหมาะสม กับกะทินะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป เราจะไม่ใส่หมดนะคะ ถ้าเหลือก็อาจจะเอาไปทำแกงอ่อมแบบบ้านเรานะคะ ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้จะเอาดอกเขานะคะ อยากจะได้ดอกดอกอย่างนี้นะคะ เอามาใส่แกงกะทิ มันจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ เป็นเป็นดอกดอกนะคะ ดูนะคะว่า ปริมาณเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็เติมปลานะคะเพื่อนๆ เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ลงไปอีกนะคะ เขาก็จะเป็นชิ้นนะคะเพื่อนๆ ใส่เป็นตอนใหญ่ๆเลย มีใครมีใครเข้าใจหรือเปล่าคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะเพื่อน งามมากเลยนะคะ ปลาปลายายนิดย่างนะคะ สวยมากเลยค่ะ ห้าชิ้น อุ้ย ดูนะคะ ความสวยงามของเขา สวยงามมากเลยนะคะ เป็นปลาซาบะนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะ ทำเป็น ชิ้นอย่างนี้นะคะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กลงมาหน่อยนะคะเพื่อนไม่ใช่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะให้เขาเดือดแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสนะคะ ชิมดูน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อน แกงกะทิ ใส่ปลาซาบะย่างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะใส่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเอาไว้ตำน้ำพริกนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ชิมรสดูนะคะว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนนะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ